ดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 ธันวาคมนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎเดือนธันวาคม EP หลังดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Nine of Cups นะครับผมหรือว่าอัศวินถือถ้วยจะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขาถือมาถ้วยอยู่ในมือเห็นไหมครับแล้วก็เหมือนกับขี่ม้าขาวที่เหมือนกับดูจะหาคำตอบหาหมดหวังอะไรอย่างเงี้ยกับสิ่งดีๆที่เขาทำกับใครสักคนหนึ่งไป เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกรกฎท่านว่าคุณค่อนข้างจะรู้สึกเหมือนกับเราทำสิ่งดีใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเนี่ยเขารู้สึกถึงสิ่งนั้นหรือเปล่าเขาเข้าใจเราบ้างหรือเปล่าก็เลยเหมือนกับพยายามยืนดูแล้วก็เหมือนกับเฝ้ามองเขาอยู่ไกลๆว่าเราเนี่ยนะครับจะยังกลับมารักยังกลับเห็นคุณค่ากันหรือนึกถึงสิ่งดีๆที่ทำแก่กันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขอตอบเลยว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยคุณเริ่มมีความสุขในเรื่องของความรักที่เหมือนกับเราทำให้ใครไปด้วยหัวใจแล้วเวลาคุณรักใครเนี่ยสถานะของคุณเหมือนกับมักจะเหมือนกับมีคนเข้ามาสนใจมักจะคนเข้ามาจีบเข้ามาเหมือนกับรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่จริงใจเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าดวงชะตาของกรกฎหลายๆท่านเนี่ยนะครับคุณกรกฎเนี่ยเริ่มมีความสุขเริ่มมีคนเข้ามาสนใจเริ่มมีคนเข้ามาเข้าใจแล้วถ้าใครมีปัญหาคนที่คุณรักนะครับไม่เข้าใจกันเนี่ยก็ขอตอบเลยว่าสิ่งดีที่คุณทำลงไปเนี่ยอย่างน้อยมันก็ทำออกมาจากหัวใจอย่างน้อยมันก็ทำมาด้วยความสุขความเข้าใจทำมาด้วยตัวใจคุณจริงๆอย่างเงี้ยประมาณนั้นเพราะฉะนั้นขอตอบเลยว่า ความรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยตอนนี้เหมือนกับสิ่งดีๆคุณทำลงไปเนี่ยคุณกำลังเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่างอยู่ว่าเขารู้สึกบ้างไหมหรือมันจะมีความรักที่ดีเข้ามาบ้างหรือเปล่าใครโสดอยู่หรือมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่ากำลังมีปัญหาความรักหรือว่ากำลังรักใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ยก็เหมือนกับตอนนี้เริ่มมีความสุขเริ่มดีนะครับเริ่มเข้าใจคุณทำด้วยความจริงใจแล้วแต่ไม่รู้เนี่ยว่าเขาจะเข้าใจคุณหรือเปล่าเพราะไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า8เหรียญหรือว่า Eight of Pentacles นะครับหมายความว่าคนคนหนึ่งกำลังพยายามทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำเหมือนเดิมทุกๆวันน่ะ หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าชาวราศีกรกฎท่านเวลาคุณรักใครเนี่ยเขาจะเห็นนะครับว่าเนี่ยคุณเป็นคนที่มั่นคงกับเขาแค่ไหน คุณเป็นคนที่ทำอะไรเพื่อเขาบ้างเพราะฉะนั้น8เหรียญหมายความว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่คุณทำให้ใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยขอตอบว่าเขารู้นะว่าคุณเนี่ยทำอะไรกับเขาบ้างคุณรักเขามากแค่ไหนและเขาก็เห็นคุณค่าคุณด้วย เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าอะไรครับหมายถึงว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่โอเคกับสิ่งที่เขาทำ Four of Cups ถูกปฏิเสธไปหรือว่ามีความหลังผิดหวังกับความรักหรือมีปัญหากันแต่ขอตอบเลยว่าไพ่สี่ถ้วยหมายความว่าคุณอาจจะคิดว่าถูกปฏิเสธความรู้สึกถูกเขาไม่รักถูกเขาไม่เลือกหรืออาจจะถูกทะเลาะกันบล็อกกันไม่เข้าใจกันนะครับแต่เห็นไหมครับว่าไพ่8เหรียญแต่เขารู้นี่ครับว่าคุณเนี่ยรักเขามากแค่ไหนเขารู้นี่ครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่จริงจังมั่นคงชัดเจนกับเขามากแค่ไหนเพราะฉะนั้นใครหลายคนรู้สึกเหมือนกับอะไรครับกำลังเดินอยู่กลางทางกำลังเดินหลงทางกำลังเดินหาคำตอบอยู่ว่าเขาเนี่ยคิดถึงเราบ้างหรือเปล่าเขารักเราบ้างหรือเปล่ากับสิ่งที่อะไรกับสิ่งที่เราทำมากับสิ่งที่เราผ่านกันมากับความรู้สึกที่เรามอบให้เขาไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่8เหรียญกับ Nine of Cups ขอทำนายเลยครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าทำอะไรไปแล้วเหมือนกับเราเฝ้ารอคำตอบว่าเหมือนกับเขาไม่รู้สึกอะไรเหมือนเขาไม่ต้องการเราเหมือนเขาไม่ชัดเจนกับเราหรือเหมือนกับเขาไม่เห็นคุณค่าเรา แต่เห็นไหมครับว่าสิ่งที่คุณทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลมันคือความมั่นคงคือสิ่งที่คุณทำในทุกๆวันน่ะกับสิ่งที่คุณทำมาดีตลอดทำเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด และ Nine of Cups หมายความว่า มันคือความรักที่มาจากหัวใจอ่ะวันนี้คุณอาจจะต้องการคำตอบวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับมองไม่เห็นหนทางมองไม่เห็นทางไปนะครับหรืออาจจะเหมือนกับถูกเขาปฏิเสธหรือถูกเขาไม่ต้องการ นะครับถูกเขาบล็อกถูกเขาปฏิเสธถูกเขาไม่เลือกคนอื่นหรือเขาไม่เลือกเราหรือเขาเหมือนกับยังไม่ชัดเจนกับเราไม่ได้หรือยังไม่เจอความรักดีเข้ามา แต่ไพ่3ใบนี้ขอตอบเลยว่ามันจะดีก็ต่อเมื่อเกิดจากความรู้สึกที่คุณทำนั่นแหละเพราะฉะนั้นขอตอบเลยว่าชาวราศีกรกฎก็ตามถ้าเกิดใครเป็นแบบนี้หรือตอนนี้คุณเป็นแบบนี้หรือคุณผ่านพ้นมานะครับทำนายเลยครับเด็กถือเหรียญหรือ Page of Pentacles ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยจะมีไพ่ขึ้นมาว่าเด็กถือเหรียญ นั่นหมายถึงเขาจะกลับมารักษากลับมาเห็นคุณค่ากลับมายอมรับในสิ่งที่คุณทำอ่ะเพราะฉะนั้นอาจจะมองไม่เห็นหนทางคุณอาจจะคิดว่าเขาปฏิเสธคุณเขาไม่ยอมรับความรักจากคุณเขาไม่เลือกคุณ แต่ไพ่เด็กถือเหรียญหมายความว่าเขาจะกลับมาเพราะสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยแหละมันเกิดจากการกระทำมันเกิดจากความเข้าใจมันเกิดจากความรู้สึกดีๆที่คุณทิ้งไว้หัวใจเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นอัศวินถือเหรียญหมายความว่าอะไรครับคนรักของชาวราศีกรกฎตอนนี้เขาอาจจะมองข้ามคุณเขาอาจจะไม่เข้าใจคุณเขาอาจจะคิดว่าคุณไม่ดีเขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณด้วยซ้ำแต่เห็นไหมครับสุดท้ายเขาจะรู้เองว่าใครคนที่รักเขามากที่สุดก็คือชาวราศีกรกฎนั่นเอง เพราะฉะนั้นเด็กถือเหรียญขอทำนายเลยว่าคนคนนี้เหมือนกับคนที่เหมือนกับเขามักจะคิดได้ในเวลาที่สายเกินไปคนรักของชาวราศีกรกฎท่านมักจะเหมือนกับเห็นคุณค่าคุณในวันที่สายเกินไปหรือคิดได้ในเวลาที่สายเกินไปหรือเหมือนกับอยากจะรักษาคุณเอาไว้อะแต่เหมือนกับชอบมองผ่านชอบมองข้ามชอบเฉยชาชอบนิ่งเฉยกับเรานะครับชอบทำร้ายกันชอบปฏิเสธความรู้สึกทำเหมือนกับไม่รักกันทั้งที่เราแต่งงานทั้งที่เราอาจจะเหมือนกับอยู่ด้วยกันทั้งที่เรารักกันมากแค่ไหนอะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าชาวราศีกรกฎหลายๆท่านอยากจะเตือนเลยว่าอย่าเพิ่งหมดความอดทนอย่าเพิ่งหมดความพยายามนะใครที่ยังรักคนที่คุณรักอยู่หรือมีความรักเข้ามาอย่าเพิ่งหมดความพยายามอย่าเพิ่งคิดว่าเราไม่ต้องการมีความรักแล้วเพราะไพ่8เหรียญหมายความว่าอยากให้คุณตั้งใจมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณเชื่อในสิ่งที่มาจากหัวใจในสิ่งที่คุณทำเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นขอตอบด้วยว่าใครที่รู้สึกเหมือนกับกำลังจะหมดความหวังกำลังหมดความพยายามแล้วหรือเหมือนกับไม่อยากจะทำแล้วเนี่ยขอตอบว่าอย่าเพิ่งไปใจร้อนอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งไปบล็อกเขาอย่าเพิ่งไปโกรธเกลียดอย่าเพิ่งไปเหมือนกับปฏิเสธเขาอย่าเพิ่งหยุดทำนะเพราะสิ่งดีๆที่คุณทำไว้เนี่ยแหละเขาจะกลับมาครับ คนรักของชาวราศีกรกฎเขาจะกลับมานึกขึ้นได้เขาจะกลับมาคิดได้เขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่ถือไว้ในมือเห็นไหมครับเขาจะกลับมาต้องการคุณกับสิ่งที่คุณทำด้วยหัวใจด้วยหัวจิตด้วยความมั่นคงเสมอต้นเสมอปลายนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สี่ใบนี้ขอทำนายเลยว่าคนรักที่มีปัญหากันไปหรือความรักของชาวราศีกรกฎที่โสดอยู่เนี่ยนะครับถ้าเกิดรู้สึกว่ามันยังไม่มีใครเข้ามารู้สึกว่ายังไม่ดีกันยังทะเลาะกันอยู่ยังไม่โอเคอยู่ขอตอบว่าจงเชื่อมั่นตั้งมั่นในสิ่งที่เราทำไว้ใครทำดีเอาไว้แล้วใครมั่นคงจริงจังกับเขาไว้แล้วเนี่ยอย่าเพิ่งยอมแพ้เพราะความดีของคุณเนี่ยผมขอตอบด้วยว่าเขาอาจจะคิดได้เขาอาจจะสัมผัสได้เห็นไหมครับเหมือนกับคนนึงที่จับเหรียญตรงนี้เขาอาจจะนึกขึ้นได้หรือสัมผัสได้เนี่ยก็ต่อเมื่อ The Judgment ครับก็ต่อเมื่ออะไรก็ต่อเมื่อมันอาจจะมีการที่เหมือนหลุดพ้นสบายใจหรือเหมือนกับ สายเกินไป เพราะฉะนั้น The Judgment ใบนี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎท่านว่าคนรักของคุณหรือความรักของคุณเนี่ยที่มีปัญหากันไปก็ดีที่ไม่มีความรักเข้ามาก็ดีที่โสดก็มีนะครับขอตอบว่า The Judgment หมายความว่ามันจะผ่านอุปสรรคมันจะมีคนเข้ามาสนใจจะมีคนเข้ามาป่าวประกาศจะมีคนเข้ามาติดต่อจะมีคนเข้ามาปรับความเข้าใจหรืออยากจะเข้ามาดูแลช่วยเหลือคุณนะครับและไพ่ The Judgment ใบนี้ขอทำนายเลยว่าคนรักที่เลิกลากันไปเนี่ยนะครับเขาจะกลับมาคิดได้จะกลับมาเข้าใจทีหลังเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาจจะคิดว่ามีปัญหานะมีหมอกควันนะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างด้วยอารมณ์การบังตานะครับอาจจะไปหลงผิดอาจจะเหมือนกับมองข้ามคุณไปจะไม่เข้าใจคุณแต่ไพ่ The Judgment ใบนี้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขานึกขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีปัญหาเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องการความช่วยเหลืออยากปรึกษาอยากจะคุยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาจะกลับมานึกถึงคุณครับ เพราะเด็กถือเหรียญ The Judgment แล้วก็8เหรียญหมายความว่าคนที่เข้าใจเขามากที่สุดคนที่เข้าใจเขายอมเขานะครับสบายใจที่สุดที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขที่สุดก็คือชาวราศีกรกฎนั่นเอง เพราะฉะนั้นขอทำนายเลยว่าไพ่3ใบนี้ คือคุณค่านะครับที่เกิดขึ้นจากการกระทำของชาวราศีกรกฎคุณค่าจากตัวเองคุณค่าด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วเพราะขอทำนายเลยว่าชาวราศีกรกฎท่านมักจะมีเสน่ห์มีคุณค่ามีสิ่งดีๆด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วแต่คนรักมักจะมองข้ามไปบ้างแหละอาจจะคิดว่าทำอะไรไม่ค่อยดีความรักไม่ค่อยโอเคแต่เห็นไหมครับมันจะโอเคมันจะมีความสุขมันจะเข้ามามันจะเกิดขึ้นจากสิ่งดีๆที่คุณทำนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับ Five of Cups หรือไพ่5ถ้วยถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องความรักเก่าๆมีปัญหาเรื่องความผิดหวังนะครับก็ขอตอบว่าไพ่5ถ้วยใบนี้จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนกับเจอสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาแทน เพราะฉะนั้นไพ่5ถ้วยขอทำนายว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านครับใครที่มีปัญหาคนรักเก่าหรือปัญหาความรักมาขอตอบว่าคุณจะเจอความรักใหม่ๆคุณจะหลุดพ้นคุณจะเจอสิ่งดีๆเข้ามานะครับจะเจอความที่เหมือนกับคนที่เข้ามาติดต่อเข้ามาเข้าใจคุณเข้ามาช่วยเหลือดูแลเข้ามาพูดคุยติดต่อสื่อสารปรับความเข้าใจกับเราคนที่คุยกับเรารู้เรื่องคนที่คุยแล้วสบายใจนั่นเองแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับความรักเก่าๆมีปัญหาอยู่แล้วเลิกรากันไปเนี่ยไม่นานไม่เกิน4เดือนไม่เกิน10เดือนไม่เกิน5เดือนเนี่ยขอตอบว่าเขาจะกลับมาเข้าตาใจเขาจะกลับมาติดต่อคุณเขาจะกลับมาคืนดีเขาจะกลับมาเห็นคุณค่ากลับมารักคุณเพราะสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้นะครับนั่นเองเพราะตัวตนของคุณที่มีค่านั่นเองนะครับมาดูไพ่ของชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมแล้วก็การแนะนำดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาว่า The Moon นะครับขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎท่านว่าในเดือนธันวาคมเนี่ย The Moon หมายถึงว่าตอนนี้คุณอาจรู้สึกเสียใจร้องไห้เจ็บปวดและคิดว่าเขาจะไม่กลับมาและอาจจะคิดว่าเหมือนกับมันเป็นปัญหาที่เขาอาจจะไม่เห็นตัวเราด้วยซ้ำเขาอาจจะคิดว่าเราไม่มีค่าเขาอาจจะทำร้ายเราคิดว่าเหมือนกับเราไม่ดีพอด้วยซ้ำแต่เห็นไหมผมว่าคนเราไม่มีใครดีตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้น The Moon ใบนี้บอกว่าใครถ้าเกิดรู้สึกเจ็บปวดเสียใจอยู่นะครับ อาจจะส่งคลิปนี้นะครับอาจจะเหมือนกับไพ่8เหรียญซินถือถ้วยกับ The Judgment นะอาจจะการเหมือนกับบอกคันผ่านสายลมนะครับส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือโพสต์เพลงหรือส่งเพลงไปหาเขานะครับว่าเรายังรักกันอยู่หรือเปล่าว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยเธอรักกันนะครับเห็นคุณค่ากันบ้างหรือเปล่าเห็นสิ่งดีเห็นความเข้าใจที่เราทำมาบ้างหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเกิดใครมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกัน นะครับหรือเรื่องอารมณ์หรือเขามีคนอื่น นะครับหรือนอกใจกันขอตอบว่า The Moon ครับขอตอบว่าวันนี้คุณอาจจะเจ็บวันนี้คุณอาจจะร้องไห้วันนี้คุณอาจจะเสียใจ แต่สุดท้ายเนี่ย The Judgment นะครับเมื่อตอนคืนผ่านพ้นไปตอนกลางวันก็จะเข้ามาแทนอะเมื่อดวงจันทร์มันลับขอบฟ้าไปพระอาทิตย์ก็จะเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้น The Judgment ขอตอบว่าคุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขา หรือบอกเขาผ่านสายลมบอกเขาผ่านสายเพลงบทเพลงหรือว่าสวดภาวนานะครับให้เขาเข้าใจสักวันหนึ่งนะครับถ้าเกิดเขาผ่านมาดูคลิปนี้ถ้าเกิดเขาเข้าใจคุณหรือเขาคิดได้เนี่ยเขาจะกลับมานึกขึ้นได้กลับมาเห็นคุณค่ากลับมารักคุณเองนะครับขอทำนายแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Nine of Swords หรืออัศวินถือดาบ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎท่านว่าถ้าเกิดคุณถามว่าควรจะรอเขาไหมควรจะให้อภัยเขาหรือเปล่าขอตอบว่าถ้าเกิดใครเลิกรากันไปไม่เกิน7เดือน The Moon นะครับไม่เกิน7เดือน10เดือนไม่เกิน1ปีเนี่ยก็ยังควรให้อภัยเขาอยู่ยังควรเหมือนกับลองรอคอยเขาอยู่ควรจะรอคอยเขาอย่าเพิ่งไปตัดใจอย่าเพิ่งไปใช้อารมณ์ เพราะ Nine of Swords กับสี่ถ้วยหมายความว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยเริ่มจะนิ่งเฉยแล้วเริ่มจะไม่อยากกลับไปคุยกับเขาแล้วเริ่มจะเหมือนกับตัดใจแล้วหรือเหมือนกับเรื่องที่จะเหมือนกับไม่ให้อภัยเขาแล้วควรจะตัดใจแล้วควรจะตัดเขาไปแล้วแต่ Nine of Swords บอกว่าขอให้ผ่านเวลานี้ไปก่อนขอให้ผ่านเหตุการณ์ที่มืดมนนี้ไปก่อน ผ่านความทุกข์ผ่านความเศร้าผ่านปัญหานี้ไปก่อนแล้วค่อยมาคิดอีกทีนึงว่าเราควรจะให้อภัยเขาไหม เพราะฉะนั้น Nine of Swords หมายความว่าอะไรถ้าเกิดเลิกรากันไปไม่เกิน5เดือนถึง1ปี เราควรจะรอหรือให้โอกาสหรือให้อภัยเขาหรือส่งคลิปนี้ไปให้เขาเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อดูว่าเนี่ยปีนี้จะกลับมารักกันอีกไหมเดือนนี้ธันวาคมนี้จะเข้าใจกันอีกหรือเปล่าเขาอยากจะพูดอะไรหรืออยากจะให้อภัยหรืออยากจะขอโทษเราบ้างหรือเปล่านั่นเอง นะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นตำแหน่งที่9นะครับไพ่ขึ้นมาว่า The Hermit นะครับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกรกฎท่านว่าถ้าเกิดใครรอคนรักของคุณเนี่ยเกิน1ปีขึ้นไปนะหรือถ้าเกิดเขาห่างกับคุณหรือทำปัญหาเงี้ยกับคุณมาเกิน1ปีแล้วเนี่ยคาราคาซังค้างๆคาอยู่ในความไม่ชัดเจนอยู่กับความเศร้าอยู่กับความเจ็บปวดเนี่ยไพ่ The Hermit หมายความว่าคุณควรจะเลิกรอเขาได้แล้ว เลิกรอคอยเลิกให้โอกาสนะครับเลิกอยู่กับความเจ็บปวดเริ่มอยู่ความเศร้าได้แล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเจ็บปวดกับปัญหาเก่าๆมาเกิน1ปีแล้วรู้สึกเหมือนกับอยู่ในความรักที่มีปัญหาแบบนี้มา1ปีเต็มๆแล้วเนี่ยนะครับแล้วเขาไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมกับไม่กลับมาเลือกเราไม่กลับมามีความสุขไม่กลับมาเห็นคุณค่าเราเนี่ย ไพ่ใบนี้หมายความว่าควรจะตัดสินใจที่จะปล่อยวางซะตัดสินใจที่จะต่อย อะไรเหมือนกับตัดสินใจที่จะทิ้งความเจ็บปวดหรือตัดใจซะนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาครับ10ดาบหรือว่า Ten of Swords ทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีกรกฎท่านว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวดเสียใจหมดแรงเหมือนคนที่ตายทั้งเป็นน่ะหรือกำลังร้องไห้อยู่หรือกำลังผิดหวังเสียใจกับความรักอยู่ แต่เห็นไหมครับผมว่าคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยเขาอาจจะทำร้ายคุณเหมือนกับ เจ็บปวดเหมือนกับคนที่เจ็บจนพอแล้วอะไม่อยากจะไปต่อกับเขาแล้วก็จริงแต่10ดาบเห็นไหมครับความเจ็บปวดความเสียใจที่เขาทำร้ายกับคุณเนี่ยเขาจะคิดได้สักวันหนึ่งเขาจะเข้าใจคุณสักวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นทำนายเลยครับว่าคนรักที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ยเขาจะกลับมาคิดได้ในอนาคตเขาจะกลับมาคิดได้ทีหลังเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณทีหลัง ในวันที่คุณเนี่ยหลุดพ้นแล้วนั่นเองถึงบอกว่าถ้าเกิดใครเลิกกับคนรักไปเกิน1ปี นะครับขอตอบว่าคุณจะหลุดพ้นขอตอบว่าควรจะปล่อยวางขอตอบว่าคุณจะหายจากความเจ็บปวดคุณจะหายจากความเสียใจและวันที่คุณหลุดพ้นวันที่คุณมีความสุขวันที่คุณเหมือนกับหลุดพ้นจากมันปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับเขาจะกลับมานึกขึ้นได้เขาจะกลับมารู้สึกเสียดายคุณหรือขอโทษคุณหรือเข้าใจคุณในวันที่สายเกินไปนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ